สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมนะครับ อ่า วันนี้ลมแรงครับ อากาศหนาวมาแล้ว ก็พามาดู Hino Mega นะครับ อันนี้ของลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่า เขตบางแตน เป็นเครื่อง เจ โอ แปด อี นะครับ อันนี้กระบะ นี่นะครับ อันนี้เป็นบังฝุ่นเต็มนะครับ อ่า นี่นะครับ ยืนประมาณนี้นะครับ ทางอู่จะทำอยู่ตรงนี้เลย นี่เป็นยางเรเดียนนะครับ แล้วก็เป็น อ่า กระทะโครเมียมนะครับ นี้ เจ โอ แปด อี นะครับ เป็นเครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรง อ่า ผมให้ดูมุมกว้าง นี่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะ เห็นวัยรุ่นเขาชอบกัน เจ โอ แปด อี อ่า ในมุมด้านหน้านะครับ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่ง อ่า ให้ดูโหนี่ลม เอาเรื่องเลยครับเช้านี้ นี่ครับ อ่า เป็นกระทะโครเมียมนะครับ อ่า ก็ระบบอื่น เหมือนเดิมว่าปกติไม่มีอะไรมากมายครับ เครื่องยนต์ อ่า เดี๋ยวผมแม่ มาเดียวด้วย โอเคครับ ยกหัว นี่ครับ ทุกอย่างปกติหมดนะครับ เดิมเครื่องเดิมนะครับ แห้งสนิทนะครับผม เป็น common rail intercooler นะครับเทอร์โบ คันนี้สัดส่วนนะครับ กระบะก็ความกว้าง สองเมตรสิบห้านะครับ แล้วก็ ไอความยาวกระบะ สามเมตรห้าสิบครับ สูงฝาข้าง ห้าสิบห้าเซน เป็นสเปค อ่า ปกติเลยครับที่ทางอู่ทำมา อ่า นานแล้วนะครับ สเปคนี้ ครับอันนี้ก็ฝากลูกค้านะครับที่มองหารถดัมอยู่นะครับก็ สนใจแวะเข้ามาเที่ยวอ่ามาเที่ยวดูผลงานได้นะครับอ่ามาที่อู่ อยากให้มาดูงานตัวจริงนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับมาตัดด้วยลายเป็นฟ้าน้ำเงินตัดด้วยลายชมพูอมแดงนะครับ ปลายเส้น อ่าเดี๋ยวผมเอาหัวลงก่อนดีกว่า โอเค โอเค มาคนเดียวจะลำบากหน่อยครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมเอาดัมลงให้ดูกันนะครับอ่าดูสัดส่วน มุมมอง อันนี้ลูกค้าอยู่เขตบางแตนะครับอ่าแถวโรงงานกระทิงแดง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช่โรงงานกระทิงแดงครับ นี่ครับประมาณนี้เลย มุมกว้าง ให้ดู ลวดลายกระบะนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับผม นี่ครับฝาท้าย นี่ให้ดูมุมอ่าอันนี้ผมจะยืนตรงๆนะครับอ่าให้ดูมุม อันนี้สมมติมันจะเอียงนะ เอียงมาฝั่งซ้ายครับ นี่ครับอ่าสีนี้ก็เป็นสี ไง สีแบบมันไม่เก่าเลยครับสีน้ำเงิน ใช้ยังไงก็ดูไม่หมองนะ ครับอันนี้ก็ฝากลูกค้าครับที่สนใจก็ลองต่อสอบถามมาได้ครับกับทางอู่ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด นี่ครับ สามสามเก้าเจ็ดนะครับอู่สงวนศักดิ์ ฉะเชิงเทราที่เดียวนะครับ นี่ก็ฝากไปด้วยนะครับอันนี้ก็อ่า ลูกค้าอยู่ทางโซนนู้นก็แวะดูตัวจริงได้ครับเขตบางแตนะครับอ่าจังหวัดปราจีนบุรีครับ